อนาคตการลงทุนในอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าหน้าตาจะเป็นยังไง วันนี้ครับเราจะมาถอดรหัสคำตอบจากรายงานที่นักลงทุนทั่วโลกเฝ้ารอคอยกันเลย นั่นก็คือ Long Term Capital Market Assumptions จาก J P Morgan ครับ เรามาสร้างแผนที่นำทางการลงทุนสำหรับทศวรรษหน้าไปพร้อมๆ กันเลยครับ ผมว่านี่คือคำถามที่นักลงทุนทุกคนน่าจะคิดกันอยู่นะครับว่าในโลกที่มันผันผวนขนาดนี้ เราจะวางแผนการลงทุนระยะยาวให้มันแข็งแกร่ง ให้มันไปถึงเป้าหมายได้ยังไง วันนี้เรามีกรอบความคิดที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะมาช่วยไขคำตอบนี้กันครับ เอาละครับ เนื้อหาของเราในวันนี้จะมีอยู่ ห้า ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือเข็มทิศการลงทุน สิบ ปี สอง คือ สาม พลังที่กำลังจะเปลี่ยนโลก สาม เราจะไปเจาะลึกตัวเลขผลตอบแทนที่คาดการณ์กัน สี่ คือแล้วเราจะจัดพอร์ตยังไงเพื่ออนาคต และสุดท้ายครับ บทสรุปที่นำไปลงมือทำได้จริง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือหรือจะเรียกว่าเป็นเข็มทิศที่จะนำทางเรากันก่อนครับ เครื่องมือนี้มีชื่อว่า Long Term Capital Market Assumptions หรือเรียกสั้นๆนะครับว่า แอล ที ซี เอ็ม เอ จาก J P Morgan ต้องบอกแบบนี้นะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การคาดการณ์ธรรมดานะ แต่มันคือเหมือนกับเอ่อเป็นสมองกลทางการลงทุนเลยครับ ที่วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเพื่อประเมินความเสี่ยงและผลตอบแทนในอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า แล้วก็เป็นรากฐานที่ผู้จัดการกองทุนทั่วโลกใช้บริหารเงินลงทุนหลักล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว หัวใจสำคัญของมันก็คือ แอล ที ซี เอ็ม เอ เนี่ยจะช่วยให้นักลงทุนมองทะลุหมอกควันของข่าวร้ายรายวัน แล้วไปโฟกัสที่แสงสว่างของโอกาสในระยะยาวได้ชัดเจนขึ้น พูดง่ายๆคือช่วยให้เราไม่หวั่นไหวไปกับความผันผวนระยะสั้นนั่นเองครับ ทีนี้แล้ว J P Morgan มองเห็นอะไรในอนาคตข้างหน้าบ้าง รายงานฉบับนี้ครับ ชี้ไปที่ สาม พลังขับเคลื่อนขนาดใหญ่ ที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมโลกการลงทุน อย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ สาม พลังที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง. กระแสเศรษฐกิจชาตินิยม ที่แต่ละประเทศจะหันมาปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองมากขึ้น สอง. นโยบายการคลังเชิงรุก หรือก็คือการที่รัฐบาลทั่วโลกใช้จ่ายเงินอย่างมหาศาล และ สาม. การเร่งตัวของ เอ ไอ ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้แหละครับ ที่จะส่งผลโดยตรงต่อผลตอบแทนการลงทุนของเราในอีกหลายปีข้างหน้า พลังแรกเศรษฐกิจชาตินิยม ลองนึกภาพตามนะครับว่าแต่ละประเทศเริ่มตั้งกำแพงภาษีสูงขึ้น เริ่มหันมาสนับสนุนบริษัทในประเทศตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าสิ่งนี้จะทำให้กระแสเงินทุนที่เคยไหลเวียนไปทั่วโลกอย่างอิสระ เริ่มเปลี่ยนทิศทางอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ พลังที่ สอง คือรัฐบาลทั่วโลกกำลังอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบเต็มที่เลยครับ ไม่ใช่แค่การใช้นโยบายการเงินแบบเดิมๆ แต่เป็นการทุ่มเงินลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ ร่วมมือกับภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน พลังงานสะอาด หรือเทคโนโลยีต่างๆ ครับ และพลังสุดท้ายที่ผมว่าทุกคนกำลังพูดถึงกันอยู่ นั่นก็คือ เอ ไอ ครับ ตอนนี้ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังเปลี่ยนทุกอุตสาหกรรมอยู่ในตอนนี้เลย และมันก็กำลังสร้างความต้องการการลงทุนที่มหาศาลมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Data Center หรือพลังงานที่จะมารองรับมันครับ โอเค พอเห็นภาพใหญ่ของโลกอนาคตกันแล้ว คำถามสำคัญก็คือ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันแปลว่าอะไรกับผลตอบแทนการลงทุนของเราล่ะ เรามาดูตัวเลขคาดการณ์กันดีกว่าครับ สไลด์นี้สุดยอดมากครับ มันเหมือนกับการผ่าเครื่องยนต์ให้เราดูเลย คือด้านหนึ่งเนี่ยเรามีแรงส่งจากการเติบโตของรายได้ การซื้อหุ้นคืน เงินปันผล ที่มันดันผลตอบแทนขึ้นไปได้ถึงบวก สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มีแรงต้านจากมูลค่าหุ้นที่สูง อัตรากำไรที่มาฉุดเอาไว้ลบ สี่เปอร์เซ็นต์พอหักลบกันแล้ว ก็เลยออกมาเป็นตัวเลขคาดการณ์สุทธิที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับหุ้นขนาดใหญ่ของสหรัฐครับ ตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเศรษฐกิจจริง ๆ หรือ real G D P เนี่ย โตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมรายได้ของบริษัทจดทะเบียนมันถึงโตได้ตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ล่ะ มันโตแซงหน้าเศรษฐกิจได้ยังไงกัน คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ คือต้องเข้าใจว่ารายได้ของบริษัทเนี่ยมันโตตาม nominal G D P ครับ ซึ่งก็คือการเติบโตที่รวมเงินเฟ้อเข้าไปด้วย ไม่ใช่ real G D P ที่หักเงินเฟ้อออกไปแล้ว แถมบริษัทยักษ์ใหญ่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยนะครับ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้มาจากต่างประเทศที่โตเร็วกว่า แล้วก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เติบโตสูงอีกด้วย นี่แหละครับคือที่มาของช่องว่างการเติบโต เมื่อเห็นทั้งพลังขับเคลื่อนและตัวเลขคาดการณ์แบบนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราในฐานะนักลงทุนควรจะปรับกลยุทธ์ยังไง หัวใจสำคัญเลยนะครับคือการคิดใหม่ เรื่องการกระจายความเสี่ยงครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะครับ ในอดีตเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าหุ้นตก พันธบัตรจะขึ้นมาช่วยพยุงพอร์ต แต่ในโลกยุคใหม่ J P Morgan มองว่าทั้งสองอย่างอาจจะจูงมือกันร่วงพร้อมกันได้บ่อยขึ้น ซึ่งมันแปลว่าเกราะป้องกันพอร์ตแบบเดิมๆที่เราเคยเชื่อมั่น อาจจะไม่แข็งแรงพออีกต่อไปแล้วครับ และนี่อาจจะเป็นพระเอกที่จะเข้ามาช่วยเราครับ นั่นก็คือสินทรัพย์ทางเลือกหรือ alternatives จะเห็นเลยนะครับว่า J P Morgan คาดการณ์ผลตอบแทนที่น่าสนใจมากสำหรับ private equity ที่ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์อสังหาริมทรัพย์ แปดเปอร์เซ็นต์หรือโครงสร้างพื้นฐาน เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สินทรัพย์พวกนี้แหละครับที่จะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้พอร์ตของเรา ดังนั้นกลยุทธ์สำหรับอนาคตก็คือการมองหาสินทรัพย์ที่มันเอ่อไม่ได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นและพันธบัตร ไม่ว่าจะเป็น private equity สินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างโครงสร้างพื้นฐานหรืออสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งทองคำเพื่อสร้างพอร์ตที่พร้อมรับมือกับทุกสภาวะเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามารวบรวมประเด็นสำคัญทั้งหมดเข้าด้วยกันดีกว่า ว่าข้อสรุปที่เราได้จากรายงานฉบับนี้มีอะไรบ้าง สรุปสั้นๆ เลยนะครับ หนึ่ง. กฎกติกาของโลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปจาก สาม พลังหลักที่เราคุยกัน สอง. แม้จะมีความท้าทายแต่โอกาสเติบโตจากตลาดหุ้นก็ยังคงมีอยู่ และ สาม. การกระจายความเสี่ยงแบบเดิมๆ ที่ใช้แค่หุ้นกับพันธบัตรอาจจะไม่พอแล้ว เราต้องมองหาสินทรัพย์ทางเลือกมาเสริมทัพ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนให้นักลงทุนทุกคนต้องปรับตัวอย่างจริงจังครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ หากไม่อยากพลาดข้อมูลเชิงลึกและโอกาสในการลงทุนดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ